ป้ามาที่ของมันไงลูกมายาวมา บ้านป้ารถแต่บ้านนอก
นะ
ป้าพวกรถข้ามหน่อยมาเรื่องของเรา โอ้เราบ้านหน่อยยาว
นะ
เราไปเชียงใหม่มันเรื่องหรอ
คนละอย่างเนาะ
บ้านนอก บ้านต้องเช่ ใส่ไม่ใส่มันจะมาซื้อ
อันนี้ค่าลูกเลยอ่ะ ค่ามาเนี่ย
มันกระดัง
นี่ครับหน่อไร่ครับหน่อไร่ใครอยากได้บ้างครับ กระสอบนี้มีประมาณสัก40 โลได้ครับเนี่ย
เก็บเข้า
มาสิ
50
โอ้นี่มาเต็มเต็มเนาะ
นะ
กระหาขายกระหาเบาเบา อันนี้มาพูดถึงนะ
กระสอบนี้มูลค่าประมาณสัก600-700 บาทครับ
ยังถ่ายรูปเลย
นะ600-700 บาทได้ครับนี่นะ คือขายเป็นพวกหน่อสดตอนนี้หน่อเริ่มที่จะแก่แล้วครับ ถ้าหน่อสวยๆที่สุดคือหน่อประมาณนี้ครับนี่หน่อที่สวยที่สุดละ อันนี้มันจะขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็พอขายได้อันนี้จะเริ่มมีรูแล้วเริ่มจะเป็นไม้ละ รออีกสักพักหนึ่งนะครับผม พี่ที่ว่าอยากเอาไปทำหน่ออัดปี๊บนะ ติดต่อได้นะครับเนี่ย ช่วงนี้หน่อไม้ที่เชียงใหม่เริ่มมีเยอะบางคนเอาไปทำหน่อไม้แขวนหน่ออัดปี๊บอะครับ ก็เอาไป ทำแล้วแต่ที่พี่เอาไปแปรรูปได้นะหลายๆอย่างเนาะ ส่วนเบอร์โทรก็ ติดต่อมาได้นะนี้ ตอนนี้หน่อออกประมาณวันละ2 ตันได้ครับพี่
พิมพ์เลยปันต่อ
ประมาณตันกว่าแต่ว่าถ้าสั่งตอนนี้
จางก็อัดได้ทันที
ได้นะวันละ2 ตันได้นะครับหน่อไผ่ไร่ทุกวันนะครับถ้าพี่เขาจะเอาไปจำหน่ายต่ออย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวมีไอเดียอะไรครับนี่ก็เป็นหน่อไร่หมดทั้งหมดนี่ก็ประมาณตันกว่าครับเนี่ย ที่เอามาทั้งหมดเป็นหน่อไผ่ไร่ทั้งหมดเลยนะ มีทั้งในตะกร้าในกระสอบอย่างเงี้ย อันนี้ก็เอามาคัดแยกก่อนคัดแยกเพื่อทำจะเอาไปใส่ในบ่อต้มครับ นี่กระบวนการทำหน่อไร่นะครับ เนี่ยครับผมหน่อไม้นี้บางคนมันก็ทำได้อยู่หลายๆเมนูนะบางคนก็เอาไปต้มแล้วจิ้มน้ำพริกบางคนก็เอาไปทำหน่อสดบางคนก็เอาไปทำหน่อไม้แขวน หน่อไม้ไร่หน่อไผ่ไร่ก็ช่วงนี้ก็อยู่ที่กิโลละ10 กว่าบาทครับผม ไม่ถึง20 บาทนะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะมีไอเดียนำไปแปรรูปอัดปิ๊บอัดอะไรก็ได้ครับผมวันหนึ่งก็ วันหนึ่งช่วงนี้อ่อนออกวันละตันกว่าเนาะ นี่ ใช่ทั้งหมดเลยครับเนี่ย หน่อไผ่ไร่นะครับ เป็นตะกร้า แล้วก็ใส่กระสอบมาแล้วก็เพื่อคัดแยกเนาะ
ตัวกูเป่าแต่ตัว
เนี่ยนำคัดแยกเสร็จแล้วก็เอามาต้มครับ คือนี่หม้อต้มครับนี่ ยุบ เนี่ยครับผมอันนี้ก็ลงต้มไปเป็นบางส่วนแล้วใส่กระสอบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะเอามาต้มเนาะเป็นหม้อต้มขนาดใหญ่ หม้อนี้ใส่ได้ประมาณตันกว่าครับ ต้มแล้วพรุ่งนี้เช้าก็เอาไปจัดส่งให้กับ พี่ๆขายในตลาดเนาะ มี กล้าพันธุ์ก็มีนะที่คนไหนที่ว่าอยากจะเอาไปปลูกก็ มีจัดส่งให้ได้ด้วยครับผม โอเคนะครับกับหน่อไผ่ไร่เนาะ
ปลูกมันออกหน่อดีกว่า
เว มันมีหน่อไผ่ลวกอีกครับ แต่ว่าบรรดาในบรรดาหน่อนะ
นี่ว่าเปิดไปเอาเก้า
หน่อที่ว่ากินอร่อยที่สุดในบรรดาหน่อเนี่ยจะเป็นพวกหน่อไร่เนี่ยแหละครับ
เก้าแก้ว
ที่ว่าทานอร่อยที่สุดแล้วล่ะ
แก้วนี่เนี่ยกัน
จะมีหน่อไร่ถัดมาก็เป็นพวกหน่อไผ่ลวก หน่อไผ่ลวกก็เป็นหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ไผ่ลวกที่เขาก็เอามาส่งให้ นี่อันนี้หน่อไผ่ลวก มัดพวกนี้ส่งอย่างเงี้ยครับผมอันนี้แช่น้ำเฉยๆนะ เพื่อไม่ให้หน่อไม้มันแห้งครับ หน่อไผ่ลวกหน่อไผ่ไร่
ดำเรียน ดำไปขึ้นเรา แบบนี้แบบเป็นนางบอย ที่ดอยนี่ของหูนะเคยฟัง